ขายของหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูต้องเอาเป้าหมายให้ชัดเจนเนาะจิตเขาจะได้ช่วยเหลือเราได้เนาะถ้าหนูยังกังวลนะคะ แต่หนูยังไม่รู้จะไปหามาจากไหนอย่างเงี้ยจิตเขาจะช่วยเราไม่ได้เนาะนะคะ สมมติหนูอยากจะได้เงินจากตรงเนี้ยหนูบอกให้จิตหนูเลยค่ะ อนุญาตให้ เอ่ยชื่อตัวเองนะคะ แล้วหนูอนุญาตให้ตัวเรานี่แหละ ให้เราได้ตรงนี้ตรงนี้มาอย่างเงี้ยค่ะ เขาเรียกว่าระบุให้ชัดเจนเนาะนะคะ ถ้าระบุชัดเจนเท่าไหร่นะคะ จิตเขาจะได้ช่วยเราได้นะคะเนาะ จิตใต้สำนึกของน้องเมย์จะมีความกังวลอยู่2เรื่องเลย คือเรื่องความรัก เรื่องครอบครัว เรื่องการเงินเนาะนะคะ ฝังใจเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเนาะมันบวกกันได้เลข3เนาะนะคะ แล้วก็ฝังใจเรื่องความรักด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนาะน้องเมย์ปรับเลยค่ะลูกปรารถนาอะไรเงินมาจากไหนคะ ที่บอกว่าจะดีขึ้นเนี่ยอยากได้มาจากไหนคะหนูทำงานประจำอยู่ไหมหรือว่าหนูเรียนอยู่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องเขียนเป้าหมายให้ชัดเจนนะคะ เพื่อจะได้จิตเขาจะได้มีพลังช่วย